สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูคู่ชกกันนะครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดง อุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปาง พบกับมุมน้ำเงินฤทธิชัย สอสมานกาเมน คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงแมมมอส สอสละชีพ พบกับมุมน้ำเงิน แมนสิทธิ์เจนิ่ม คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม พบกับมุมน้ำเงิน สิงห์ดำกาแฟโฟกัส คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มุมแดงเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปพงศ์พบกับมุมน้ำเงินพันศักดิ์ววรรณทวี เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดงอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปาง อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดลำปาง ซ้อมที่โรงเรียนกีฬาลำปาง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะนำต่อยตามมีหมัดมีศอกสวนอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบห้า ชนะน็อกยก สาม เพชรพิชิตชัย นายกเอท่าสารา ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหิน พฤศจิกายน หกสิบห้า ชนะน็อกยก สอง ดาวทองอบตสาโรด มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน ฤทธิชัยสอสมานกาเมน อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายสอสมานกาเมน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบ บูดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยก สี่ กระดิ่งทองสิทธิ์อุดมชัย ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชร ธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรอีกครั้งครับ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่หลักเหลี่ยมสมองมวย และอาวุธหลากหลายกว่า การยืนระยะบรรยากาศหน้าเสือที่ดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ฤทธิชัยสอสมานกาเมนจะบทชนะอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางไปได้อย่างสนุกครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงแมมมอสสอสละชีพอายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสระบุรี ซ้อมที่ค่ายสอสละชีพ ชื่อเดิมแมมมอสลูกเจ้าพ่อกรมประกัน เป็นมวยเดินเปิดเกม ปั้มรัดมัดตีสาดแข้งโยนเข่า ปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุด กันยายน หกสิบห้า ชนะน็อกยกสอง ฤทธิ์พยัคฆ์เสือเก้ามวยไทย ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรพันลิตรห้างทองเมลดา ธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรพันลิตรห้างทองเมลดาอีกครั้งครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน แมนสิทธิ์เจนิ่ม อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดชัยภูมิ ซ้อมที่ค่ายอขำอิน ชื่อเดิมซุปเปอร์แมนสิทธิ์เจนิ่ม เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้ง เตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรง เกาะในเด้งตีบูดุดันครับ สามไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสอง ฉมวกเพชรนายกเป็ดไทยบุรี พฤศจิกายน หกสิบห้า แพ้คะแนนพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ ธันวาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนเมฆขลา สอสละชีพ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่ความสดสภาพร่างกายที่ดีกว่าการยืนระยะบรรยากาศหน้าเสือที่ดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ แมมมอสสอสละชีพ จะเบียดชนะแมนสิเจนิ่มไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจครับ ลองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดลำพูน ซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้ม ชื่อเดิมเพชรมงคลวิษณุกลการ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเดินชนห้ายกครับ สามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนประตักมงคล วี เค เขาใหญ่ สิงหาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนผลพลันชัย กันยายน หกสิบห้า แพ้คะแนนวันวินลูกเจ้าพ่อหลงต้ม มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิงห์ดำกาแฟโฟกัส อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์ ชื่อเดิมสิงห์ดำ ทีเคยิม เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่ง แข็งแรงมีหมัดมีศอกสวนแรงครับ สามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิตพงศ์ กันยายน หกสิบห้า ชนะคะแนนโรเบิร์ตสมงคลการช่าง พฤศจิกายน หกสิบห้า ชนะคะแนน เก้า ล้านสจแดนระยอง เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่ความต่อเนื่องของการชก สภาพร่างกายที่ดีกว่า ความรวดเร็วดีกว่า ส่วนตัวออกไปที่ สิงห์ดำกาแฟโฟกัส จะพลิกชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นทุกยกครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มุมแดงเพชรมรกตสิทธินายกทวิปตพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์ ชื่อเดิมเพชรมรกต อู๊ดดอนเมือง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตี มีหมัดมีศอกแรง หลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบห้า ชนะคะแนนซ้ายมงคล ฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ พฤษภาคม หกสิบห้ ห้า ชนะคะแนนซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนืออีกครั้งครับกรกฎาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินพันศักดิ์ววรรณทวีอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายววรรณทวีชื่อเดิมพันศักดิ์ไดมอนด์เก้าสิบแปดเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมปั้มรัดมัดตีเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบห้า ชนะคะแนนวินมอรัตนบัณฑิตตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินพฤศจิกายน หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชร หกสิบเก้า สุราษฎร์เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วคู่นี้ชอบไปที่ ช่วงชกจังหวะฝีมือ นอกในดีกว่าละ ความหลากหลายของอาวุธมากกว่าบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ เพชรมรกตศิษย์นายกทวิตพงศ์จะเบียดชนะพันศักดิ์ววรรณทวีไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจพลิกไปพลิกมามีลุ้นทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก คู่ที่หนึ่งฤทธิชัยสอสมานกาเมนจะเบียดชนะอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางคู่ที่สองแมมมอสสอสละชีพจะบทชนะแมนสิทธิ์เจนิ่ม คู่ที่สามสิงห์ดำกาแฟโฟกัสจะพลิกชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่เอกคู่ที่สี่เพชรมรกตศิษย์นายกทวิตพงศ์จะบทชนะพันศักดิ์ววรรณทวีไปได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ